และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสู่ทุกที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม
โอ้โห
เด็ดนะเด็ดนะ
ไม่ธรรมดา
ชอบทำ arrangement ที่
เออ
ตอนท้ายที่มีร้องแต่ว่าคอร์ดข้างหลังอะเป็นสากล
ครับ อ่
ใช
เป็น riff กีตาร์
า
่
เออเดี๋ยวก็ลงแบบ
ร้องความเป็นไทยเข้าไปผสมกับคอร์ดสากลเลย
น่าสนใจ
อันนี้
ครับ
นะครับ
เป็นอันนึงที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามัน
ผม
inspire ความรู้สึกของการผสมหรือ
อืม
combine ระหว่างดนตรี
ครับ
ต่างชาติกับวัฒนธรรมไทยเลยนะ
ดนตรีไทย
ผมกล้าคิดว่ากล้ารับรองเหมือนกันนะว่าถ้าเปิดให้ชาวต่างประเทศฟังน่าจะชอบกัน
เออเจ๋ง
อืม
อันนี้น่าจะแน่นอนนะฮะ
เจ๋ง โอ้เจ๋งเลยใ
นะฮะ
ครับ
ห้
ชอบครับชอบถ้ามีอย่างนี้ส่งมาอีกเลยอย่างนี้ดีมากเลยนะเป็นการนำเสนอไอเดียรวมทั้งฝีมือก็ดี
นะครับผม
ครับ
นะครับ
ใช่
ผม
ผมแล้วไอเดียในการที่เอาสองอย่างเนี่ยวัฒนธรรมสองด้านมารวมกันแล้วออกมาได้แบบไม่เคอะเขินนะออกมาได้โอเคมากๆนะครับ
ใช่ บอก ฝากบอกน้องวงนี้เลยนะครับ As Soon As เนี่ยว่าให้รักษาเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้นะครับ
อืมให้
อืม
เพราะมีไม่กี่วงที่
ทำอย่างเงี้ยต่อไปใช่
อืม
ทำแบบนี้ได้นะครับคุณเป็นวงหนึ่งที่ทำได้เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาไว้
ทำได้ดีด้วยนะฮะ
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี